สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก พี วี พี เรียบร้อยนะครับเมื่อคืนหลับยาวเลยครับ ไม่รู้เลยครับว่า reset ลีก พี วี พี กี่โมงอ่ะมาบอกกันสักนิดนึงนะครับ ใครเปิดกาชาเรียบร้อยได้อะไรมาบ้างอ่ะมาบอกในคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาเกียร์กันนะครับ อีก เจ็ดพัน ruby นะครับอ่าวันนี้นะครับเป็น ไอ ดี จากทางบ้านนะครับอ่า ไอ ดี เพิ่งเปิดเข้ามาครั้งแรกนะ ก็จะต้องมาที่ตรงนี้ก่อน เออเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเพิ่ม rate ทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับ เดี๋ยววันนี้อีกคลิปหนึ่งน่าจะอ่ารีวิว Ranger แล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นแจ็คหรือว่าจะเป็นชากาก่อนนะอ่าว่าหลัง buff นะครับการใช้งานเป็นไงครับ ก็ดูคอมเมนต์แล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าดีขึ้น แต่ว่าขีดจำกัดผมบอกไปแล้วว่ายังไงก็ต้องมีนะครับอ่ะวันนี้นะครับเป็น ไอ ดี นะครับของน้องวินอ่ะน้องวินบอกว่าเป็นสายฟรีนะครับอ่ะดูป้อมนะอ่ะเดี๋ยวผมดูป้อมนิดนึงนะครับ น้องวินบอกว่าเป็นสายฟรีนะครับ นี่ดูนะครับไม่มีป้อมเติมเลยนะ part ก็ไม่ได้เติมนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดู Ranger กับเกียร์ที่ใส่กันสักนิดนึงอ่ะเนี่ยก็เกียร์ฟรีครับบวกเกียร์คริสต์มาสบวกเกียร์แจก นี่อย่างที่บอกครับว่าเกมนี้นะครับว่าสายฟรีเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ครับ รู้วิธีเล่นครับ นี่อ่ะมีเกียร์ดีๆอยู่ด้วยนะ อ่าที่เหลือก็จะเป็นเกียร์ที่แบบว่าเป็นทางประยุกต์ใช้กับเท่าที่เปิดได้นะครับอ่ะวันนี้น้องวินเนี่ยเก็บสะสม ruby มา เจ็ดพัน ruby นะครับแล้วก็ตัดสินใจเปิดเกียร์ใน collabo รอบนี้ เจ็ดพัน ruby ครับแล้วก็ให้ผมมาเปิดอ่ะจะต้องเปิดกันอย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เกียร์นะครับเจ็ดดาวแปดดาวกันสักกี่ชิ้นนะครับ อ่ะใครอยากจะเปิดกาชานะ ruby หมดนะผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะร้านนี้นะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เปิดให้บริการเติมเกมกว่า ห้า ปีนะฉะนั้นไว้ใจได้เลยครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจนะครับรับเติมเฉพาะ iOS แต่ว่า Android มีบริการรับกดให้นะอ่าใครอยากจะให้กด Ranger กดเกียร์นะครับด้วย Android ไปเติมด้วย iOS นะครับที่ร้านนี้ก็มีบริการนะครับแต่ว่าทักแชทสอบถามรายละเอียดก่อนนะครับที่ร้านค้านะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยอ่ะใครเล่นเกมอื่นๆด้วยนะครับนอกจากเกม Ranger เนี่ยก็ไปดูที่ร้านค้าไว้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะเป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าเติมนะไปเติมกันได้เลยตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอดูคลังเกียร์สักนิดหนึ่งนะครับว่าน้องมีโดนแน่นอนบ้างไหมนะครับอ่ะไม่มีโดนแน่นอนเลยครับช่องกลางเป็นเกียร์เปิดได้ชิ้นเดียวอ่ะก็เป็นอ่า Record of Ragnarok ภาคแรกนะตอนที่มาครั้งแรกอ่ะนอกนั้นก็เป็นเกียร์ฟรีหมดเลยอ่ะมาครับ วันนี้ขอจัดให้เกียร์แจ่มๆนะครับดูนะครับตัวกระชากน้องก็แบบว่าตุนเอาไว้เพียบเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดสลับตู้นะเพราะว่าเพิ่ม rate ตอนแรก อ่าเป็นตู้ข้างล่างครับอ่ะน้องบอกว่าสลับตู้เปิดได้เลยคืออยากได้เกียร์โดนแน่นอนครับหลักๆนะครับเพราะว่าตัว Ranger ดีแล้วอ่าอย่างที่บอกครับเล่นมานานรู้วิธีเล่นครับขยันเล่นสักนิดนึงนะแล้วก็ต้องมีดวงนะครับ มีโอกาสแน่นอนนะที่จะได้ นี่ไงโอ้โหยินดีด้วยครับน้องวินอ่ะมาถึงได้โดนแน่นอนแล้วหนึ่งชิ้น เออเป็นไงนี่ตู้เขาเพิ่ม rate ของแท้ครับเปิดให้ตัวเองไม่เคยได้ครับเปิดให้ของคนอื่นได้หมดเลยครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยผมก็มีช่วงเวลาคืออันเนี้ยผมเพิ่งมาอัดสดๆแต่ผมเนี่ยเวลาเปิดได้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงผมก็มักจะเปิดได้อยู่เหมือนกันนะแต่นอกนั้นก็จะไปเปิดดึกๆโอ้โหอ่าแต่ว่าเป็นหกดาวนะเกือบดีใจนะหมกแจ็คนะครับ อ่าขออยากอยากให้ได้เจ็ดดาวเยอะๆหน่อยสัก สามสี่ ชิ้นนะครับอ่าสาเหตุเพราะว่าอ่าตัวของน้องวินเนี่ยเขามีตัวดีๆอยู่บ้างแล้วนะครับอ่าอย่างเมื่อกี้เห็นมีไก่ทงไก่ทองครับมีตัวที่ใช้ได้ดีอยู่นะครับ อ่าอยากให้มีเกียร์โดนแน่นอนครับไปยกระดับทีมกันสักนิดนึง นะครับแล้วก็เอาแปดดาวมาผสมกันก็ได้อ่าช่องกลางกับช่องตกแต่งนะครับก็เป็นเกียร์ที่ดีอยู่เหมือนกันนะ อ่าน้องบอกว่าเปิดสลับตู้ได้เลยครับ จัดไปครับเพราะว่าเพิ่ม rate อยู่นะ อ่า เอาขวานมาก่อนเอาขวานมาก่อนอยากให้ได้โดนแน่นอนก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะเห็นความชัดเจนนะครับในการยกระดับของ ไอ ดี นะครับว่า Ranger เนี่ยพอมีโดนแน่นอนปุ๊บเนี่ยกับ Ranger บางตัวเนี่ยเราจะเห็นผลเลยนะครับว่าอ่าอย่างน้อยๆเนี่ยเกมนั่นเองนะเกมนั่นเองก็คือจะแบบ ชนะง่ายขึ้นนะครับ อ่าเพราะว่าบางทีเจอบอทในช่วงที่บอทไม่ได้แข็งแกร่งมากนักเนี่ย มีโดนแน่นอนใส่กับ Ranger ตัวประเภทตีหนักๆนะครับ อ่าจะเป็นธาตุเสมอธาตุชนะนะครับมันเห็นผลชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ อ่าที่เหลือก็ค่อยๆหาเกียร์ช่องกลางครับเพื่อที่จะให้ตัว Ranger นั้นๆมันแข็งแกร่งขึ้นอ่าหลักๆก็อาจจะไปใส่พวกตัวสายพลังครับคือสายพลังเดิมมันถึกอยู่แล้วนะซึ่งเกียร์เดิมที่เป็นเกียร์ฟรีของตัวเกมอ่ะพวกรองเท้าอ่าเรียวนาดอะไรประมาณนี้ผมว่าก็โอเคแต่ได้เกียร์แปดดาวมาอ้าวขวานมาเออออกไว้ แจกหรือเปล่าเออ buff แล้วแจกเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะได้ขวานแล้วโอเค อ่ะเดี๋ยวไปตามล่าพวกเกียร์ช่องกลางบ้าง ขอช่องกลางช่องสุดท้ายขอเป็นเกียร์กบอ่าเกียร์ตกแต่งเกียร์กบแปดดาวที่จะใช้ดีนะดีอยู่หลายชิ้นเลยนะครับ อ่าเบื้องต้นเป็น อะไรอ่ะนาฬิกาเบนเทนเออเรียกจนติดปากแล้วนะเรียกจนจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะ นะครับ อ่าพวกเข็มฉีดยาอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอ่าซึ่งตัวเกมเขาทำออกมาใหม่นะถือว่าดีครับ อ่าเกียร์กบแปดดาวช่องกลางถือว่ากลางๆผมมองว่ายังกลางๆอยู่แต่ว่าช่องท้ายเนี่ยเขาทำออกมา ค่อนข้างจะดีนะครับ อ่าสลับมาเป็นตู้ร่างบ้าง อ่ะต้องออกแปดดาวบ้างนะแต่นี้คือผมออกเจ็ดดาวถือว่าเฮนะครับเพราะว่า ไอ ดี น้องวินอันนี้เป็นตัวอย่างนะสำหรับคนที่แบบเล่นเป็นสายฟรีนะครับ คืออย่าได้ท้อแท้ ว่าแบบเอ้ยรูบี้ได้น้อยเหลือเกินเกมแจกน้อยเหลือเกินนะครับคือ ไอ ดี ของผมเนี่ยที่เป็น ไอ ดี หลังๆอ่ะอย่างตอน ไอ ดี ลึกลับเงี้ยผมก็แบบเอากลับมาเล่นนะเล่นตั้งแต่แบบยังจบแค่ลีกเงินอยู่เลยอ่ะเออจบแบบไม่กี่สิบรูบี้นะครับก็ดันๆขึ้นมาเป็นลีกทองเงี้ยก็ได้ไม่กี่สิบรูบี้ก็อดทนเล่นนะจนกว่าจะเปิดได้นะครับ Ranger ตัวดีๆนะครับแล้วก็เบื้องต้นก็ ใช้เกียร์แจกของตัวเกมคือไม่ได้เหลือรูบี้เปิดเกียร์เลยอ่ะ อ่าเหลือน้อยมากครับแต่ว่าหลักๆก็จะใช้ตัวกาชานั่นแหละจนสุดท้ายแบบพอดวงมันเริ่มดีนะครับอ่ะลองไปหาดูคลิปกันได้นะ ไอ ดี ลึกลับของผมเนี่ย อ่ะเปิดไป สองพัน แล้วนี่ สองพันสิบ รอบอ๋อเราต้องเปิดสิบห้ารอบถึงจะเป็นการันตีครั้งที่หนึ่ง อ่าโอเคจัดไปครับ เจ็ดพัน รูบี้ครับอ่ะแบบนี้แล้วแต่มุมมองนะอ่ะใครว่าคุ้มก็คุ้มใครว่าไม่คุ้มก็แล้วแต่ครับแต่สำหรับผมเนี่ย เจ็ดพัน รูบี้ครับออกระหว่างทางแบบที่ไม่ต้องเปิดจากการันตีนะผมว่าค่อนข้างจะ ถือว่าโชคดีนะครับ อ่ายิ่งแบบนี้เราไม่เคยมีเกียร์เลยนะครับแล้วน้องก็ไม่ได้เติมนะเพราะว่าตอนเก้าปีครึ่งเนี่ยเราบอกแล้วว่าถ้าเกิดใครมันแบบสายกึ่งเติม ลงทุนสักนิดนึงครับได้คอนกระต่ายปีใหม่ไปนะครับอ่านะครับจับหา Ranger นะครับอาจจะไม่ต้องตรงสายก็ได้นะผมสอนตลอดนะครับว่าเรื่องของเกียร์เนี่ยถ้า option เดิมสามค่ามันดีอยู่แล้วนะครับในส่วนของอ่า option สี่เกียร์เจ็ดดาวแปดดาวนะครับอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้ ถ้าไม่มีตัวใส่นะอันนี้ต้องเป็นกรณีที่แบบเฮ้ยไม่มีตัวใส่จริงเนี่ยมันสามารถเลือกหาตัวที่เรามีตัวดีสุดนะครับอ่าซึ่งหลักถ้าเกิดเป็นเกียร์โดแน่นอนเนี่ยเน้นเลยครับขอเป็นตัว damage เอาไว้ก่อน อ่าพวกแบบ damage หนักๆตึงๆนะครับหรือเป็นพวก damage ธาตุแสงอย่างนี้นะครับอ่าบาล็อกนะครับไกทอง อ่าที่เหลือนะครับก็ อ่าพวก Ranger นะครับสายพลังตำแหน่งพวกตัวแท้งตัวชนอย่างเงี้ยเกียร์ฟรีตัวเกมผมว่าเพียงพอนะ อ่าดาวกระจายเรียวนาดก็ได้ครับ อ่ารองเท้าเรียวนาดนะครับอ่าช่องสุดท้ายก็ อ่าหูฟังหูฟังเรียวนาดได้หมดได้หมด เออครับจับใส่ไปก่อนนะ Ranger มันก็ใช้งานได้แล้วครับที่เหลือก็หวังพึ่งตัว damage อ่าหรือถ้าเกิดเป็นทางลัดก็ตัวบินตอนนิดนึงนะครับ อ่ะเปิดไป พันแปด ไม่ดิสองพันแปดอีกรอบหนึ่ง อ่ะเปิด สามพัน รูบี้ครับได้โดนแน่นอนมาสองชิ้น เออบางคนอาจจะโชคดีกว่านี้นะก็ถือว่าโชคดีไปครับบางคนอาจจะไม่ดีก็คือไม่ได้เลยนะครับบางคนคือไปได้แบบเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวเนี่ยจากการันตี เจ็ดพัน รูบี้เท่านั้นนะก็มีเหมือนกันครับ อ่ะโอเคครับ การันตีครั้งที่หนึ่ง อ่ะกระโดดเจ็ดทีครับ กระโดดเจ็ดทีมีเกียร์เจ็ดดาวแน่นอนอ่าหรือแปดดาวก็ได้ครับ อ่ะกระโดดไปก่อนลูก อ่ามา หก สุดท้ายเอาแปดดาวนะ ฮึบโอ้ยอ่ะโอเคยังถือโอเคนะได้หกดาวที่ร้องเกียกอยู่งั้นนะอ่ะโอเคเราได้ อ่าเกียร์นะครับ เจ็ดดาวก็คือเป็นโดนแน่นอนเนี่ยสองชิ้นละ อ่าเป็นน้ำหนึ่งนะครับโอเคได้น้ำมาอ่ะเรมน้องก็จะมีเกียร์โดนแน่นอนครับส่วนไฟนะครับก็อาจจะนะอาจจะไปใส่รีไวก็ได้นะครับหรืออาจจะไปใส่ไก่ทองก็ได้ อ่านะครับซึ่งน้องเขามีตัว damage พึ่งพาได้นะซึ่งรอบนี้เกียร์โดนแน่นอนมันไม่มี มันไม่มีไม้อ่าไม่งั้นมันจิโร่ก็จะโหดขึ้นได้เพราะว่าเมื่อกี้น้องเขามีเกียร์ที่สามารถทำอัปเกรดธาตุได้นะครับ อ่ะเปิดกันต่อครับเพราะว่า เจ็ดพัน รูบี้ผมจะเปิดตู้การันตีถึงแค่ ห้าพัน นะแล้วให้น้องไปตัดสินใจเอาเองครับเพราะว่าแบบนี้ได้โดนแน่นอนเจ็ดดาวมาเยอะแล้วนะครับก็อาจจะเลือกเป็นแปดดาวอ่าแปดดาวสักชิ้นหนึ่งนะครับเลือกตัวมาครับจะไปใส่ตัวไหนที่อ่าหวังผลเยอะๆนะครับอ่ะเกียร์พวกนี้ถือว่าดีนะเออสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยได้เปิดเกียร์นะครับเราลงเตรียมถือว่าเป็นเกียร์ทางเลือกที่ดีเลยครับเพราะว่าอ่าตัวไหวพริบนะครับก็จะได้พลังเวทโจมตีนะครับต้าน skill แล้วก็ลดแร่ อ่านะครับเพราะว่ายุคนี้มันโดนแน่นอนเยอะนะคนก็จะแบบเริ่มเริ่มพึ่งพาต้าน skill เยอะหน่อยเพราะแบบเหมือนประมาณว่าเฮ้ยมันโดนอยู่แล้วเนี่ยก็ต้าน skill ไปเลยอ่ามันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนไงเมื่อก่อนมีโดนแน่นอนอ่ายังไม่มีโดนแน่นอนเงี้ยเราก็จะพึ่งหลบ skill เป็นหลักก็คือหลบ skill จะไม่โดนอะไรเลยครับแต่ถ้าเกิดอ่ามีต้าน skill เนี่ยอ่ายิง damage โดนเข้ามาเนี่ยมันก็หัก damage หักล้างได้เยอะนะแต่ว่า ถ้าเป็นตัวที่มันแพ้ธาตุกันโดยตรงครับแล้วก็เปราะบางครับต้าน skill บางทีก็อาจจะเอาไม่อยู่ อ่าฉะนั้นในการใส่เกียร์ต้อง คำนวณดีๆนะครับ เมื่อกี้เปิด สามพัน ใช่ไหมก็ต้องเปิดอีก สองพัน นะครับอ่าโอเคครับ ตัดไปครับ โอ้โหคือไม่ออกอื่นๆอ่ะ <laughs> อื่นๆคือแบบไม่ออกเลยนะคือเราต้องการอื่นๆที่แบบว่ามันใช้ได้นะครับเช่นเกียร์พวกเกียร์กบเจ็ดดาวอ่ะบางชิ้นน่ะมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ เกียร์กบเจ็ดดาวเกียร์กบแปดดาวนะครับ ออกก็ได้นะนี่ไม่ออกเลยครับ อ่าไม่เป็นไรนะเอาออกโคโรโบอย่างเดียวก็ก็เฮนะ เฮ้ยเริ่มเงียบแล้วอ่ะ เปิดไป สี่พัน อ่ะยังไม่ใช่ยังไม่ถึง ไม่ออกแปดดาวเลย อ่ะขอเดี๋ยวผมขอเน้นตู้นี้นิดนึงนะครับตู้นี้เห็นมีคนเปิดได้ แปดดาวกันเยอะนะครับแต่ผมว่าโล่โล่ของบุดด้าออกเยอะ โอ้โหนี่เกียร์วิ่งออกเยอะมากครับ เกียร์วิ่งก็คือเป็นเกียร์ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ อ่าเพราะว่าเซตเกียร์ที่เล่น พี วี พี ครับกับเซตเกียร์ที่ใช้วิ่งเนี่ยจะเป็นคนละเซตกันนะคือช่องกลางกับช่องสุดท้ายเนี่ยเราจะเน้นเป็นค่าวิ่งกันหมดเลยแล้วก็เกียร์ช่องแรกก็จะเป็นเกียร์ดีๆสักนิดหนึ่ง ก็จะวิ่งทำคะแนนได้ค่อนข้างจะดีนะครับ อ่าผมมาขอเน้นตู้บนละ จริงๆต้องเน้นตู้ล่างนะแต่ตู้บนได้ขวานมาสองแล้วอ่ะผมต้องการเปิดเพื่อที่จะเอาโล่นะครับ เออแปดดาวไม่ออกเลย เอาแปดดาวมาหน่อยขอสักสองชิ้นอ่ะแล้วก็ไปออกจากตู้การันตี อีกหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งก็ให้น้องเขาไปเลือก อ่ะผมว่าโดนแน่นอนผมว่าโอเคละ อาจจะต้องการอีกสักชิ้นหนึ่งอ่ะเผื่อจะดากได้นะครับไปใส่ให้กับไมกี้แบบนี้นะอ่ะแต่ว่าเกียร์โดนแน่นอนมีแค่น้ำกับไฟนะ อ่าอย่างเงี้ยก็จับใส่ไปก่อนครับเพราะว่ามีอัปเกรดธาตุด้วยนะครับก็จะ หนักอย่างแน่นอน ออกออกมาเหอะเอาแบบขอให้ออกแค่นั้นพอ เฮ้ยเริ่มเริ่มเงียบเริ่มตึงแล้ว อ่ะสลับไปสลับมา อ่ะใครที่แบบเปิดกาชาเกียร์นะถึงการันตีนะ สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน มาบอกกันนิดนึงว่าได้อะไรบ้างระหว่างทางเออแล้วก็เลือกนะครับได้ไม่ได้เลือกดิสุ่มอ่า สามพัน กับ ห้าพัน จะเป็นการสุ่มนะครับ อ่ะส่วนเรื่องของเกียร์จำนวนเงี้ยอ่าอยากจะได้เลือกมากกว่าเดิมอ่าอันนี้คือก็ต้องรอนะครับคืออย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าเรื่องพวกนี้ feedback กันเป็นปีครับไม่ใช่ว่าเพิ่ง feedback นะ feedback กันนานมากก็ยังไม่ได้ไม่ใช่ว่าเกมเขาไม่ฟังนะเขาฟังแต่บางเรื่องคือเขาก็ไม่ได้ก็คือมันก็ยังไม่ได้นะเขาต้องรอดูนะครับ อ่าโอเคอันนี้เราจะกระโดดกันห้าทีนะครับ สามมา สี่โอเคขอแปดดาวบ้าง ฮึบ แปดดาวโอเค อ่ะแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดที่เหลือจนหมดนะครับแล้วเดี๋ยวตู้การันตี เจ็ดพัน ให้น้องเขาไปเลือกเอานะครับว่าจะไปใส่ตัวไหนเอ้ยอย่างนี้ถือว่าโอ้โหเรมนี่คือยกระดับไปเลยนะ อ่าเรมของน้องก็จะแบบว่าโหดขึ้นมาทันที อ่าเพราะว่าได้ทั้งช่องแรกโดนแน่นอนช่องกลางก็เป็นอัปเกรดธาตุอ่ะก็จะได้สัมผัสความโหดทันทีหนึ่งนะฮะ เออยินดีด้วยนะครับน้องวินนะครับ ไอ้ทำไมมันออกอันนี้งงงงเลยนะเออการันตีครับออกกางเกงของอ่าศิวะเฉยเลยนะครับ อ่าอย่างนี้ผมต้องเอาชิ้นนี้ไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมตามล่าโล่อาหิงฮะเอ้ยโอเคขออภัยขออภัยเกียร์โดนนะแน่นอนรอบนี้มันเป็นน้ำกับไม้ เออนะครับอ่ะไม้โอเคเมื่อกี้ไม้ได้ไปสองแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวก่อนนะเอาตู้ไหนดีตู้ไหนดี โอเคเอาเปิดตู้ล่างดีกว่าโอเคอ่ะผมขอเปิดตู้นี้แล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวสลับสลับดีกว่าเอาไปอย่างละครึ่งครับอย่างละห้ารอบอ่าแล้วที่เหลือให้น้องเขาไปเลือกเอาเองครับว่าการันตีนะครับ เจ็ดพัน รูบี้อันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะเออน้องส่งมาให้ผมเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคือน้อยคนนะที่จะแบบว่าเล่นด้วยความอดทนครับเป็นแบบสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะป้อมของน้องเขาก็ไม่ได้เติมอะไรนะครับ Ranger ก็ถือว่ามีตัวดีๆนะครับแต่ว่าเวลเนี่ยมาจนถึงตำนานและแสดงว่าเล่นนานมากๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูนิดนึงนะ ว่าน้องก็เล่นมานานขนาดไหนนะครับ คือน้องแบบว่าตัดสินใจขอให้พี่ TKrangers เปิดผมก็แบบคือการเปิดเกียร์ผมค่อนข้างจะกลัวมากแม้ว่าแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มจะพอเปิดได้เพราะว่าแบบเราก็จะเริ่มจะหาเทคนิคการเปิดอ่ะใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะแล้วแต่เราไม่ว่ากันนะครับเราก็เริ่มจะหาเทคนิคการเปิดอ่ะโอเคโอ้โหได้อีกอ่ะมา เยียบเลย เยียบเลยครับเริ่มจะหาเทคนิคการเปิดอ่ะอย่างแรกช่วงเวลาของผมเนี่ยผมก็จะมีช่วงเวลาของตัวเองแล้วที่มักจะเปิดได้นะครับแล้วก็ดูครับต้องดูไม่ว่าจะเปิดให้ตัวเองหรือเปิดให้คนอื่นแต่ก็อย่างที่บอกนะไม่ได้การตีว่ามันจะต้องได้ตลอดนะครับเพียงแต่ว่าเอาแบบได้บ้างก็ยังดีไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยเปิด เจ็ดพัน รูบี้แล้วแบบมันได้จากการันตี เจ็ดพัน รูบี้เลยอ่ะผมเห็นมีหลายคนเนี่ย เปิดแบบมาถึงปุ๊บเปิดเลยอ่าถ้าโชคดีก็คือโชคดีถ้าไม่โชคดีคือบางทีอาจจะต้องแบบรอจังหวะนิดนึงอ่ะ คือบางทีช่วงเวลามันไม่ได้นะแบบของออกน้อย <laughs> ใช้คำว่าของออกน้อยนะของไม่มีนี่ไม่มีครับเกมนี้คือของไม่มีคือเกมเขาชดเชยทุกอย่างเพราะว่าเขาก็เสี่ยงโดนฟ้องร้องครับแบบตรวจสอบได้นะว่าแบบเฮ้ยไม่มีเลทอยู่ในนี้เลย อ่าทำไมแบบเอามาให้เปิดครับโดนฟ้องร้องเขาก็เลยต้องชดเชยนะ ถ้ามีปัญหาปุ๊บนะครับผิด rate ไม่มีของในตู้โอ้โหนี่พอทักปุ๊บเกียร์กบมาอาจจะชิ้นนี้ไม่ได้ดีนะต้องการเกียร์กบแปดดาวตกแต่งนะครับ อ่ะสี่รอบสุดท้าย อ่ะแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้ว เพราะผมเน้นเสมอนะว่าแบบอ่ะใครมองว่าต้องเน้นเปิดเกียร์ไม่ว่ากันครับผมมาเน้นเน้นเปิด Ranger ก่อนนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยเราจะใช้ตั๋วกาชานะครับเปิด Ranger อ่าเราใช้ตั๋วกาชาเปิดหา Ranger ตัวดีๆครับถ้าตัวมันดีมากๆกับเป็นตัวโหดเป็นตัวแบกเป็นตัว buff ตัวโกงของตัวเกมอะไรแบบนี้มันก็จะเหนือกว่าชาวบ้านเขาอ่าแล้วก็ใส่ใส่เกียร์ธรรมดาพอก่อนเพราะว่า Ranger มันเหนือกว่าแล้วนะครับมันอาจจะ buff พิเศษโกงพิเศษนะครับ อ่าจากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาโดยการหาเกียร์ อ่าอย่างเงี้ยน้องอดทนเล่นมานานครับมีตัวดีๆถือว่าโชคดีนะ อ่าเพราะบางคนอาจจะแบบไม่ได้โชคดีขนาดนี้นะครับคือการ เก็บอ่ากลั้นใจเก็บให้ได้ในรอบที่แบบไม่ไม่ชอบไม่ดีหรือดีไม่พอใช้คำนี้นะไม่ชอบหน้าโคโรโบ Ranger ไม่ดีหรือดีแต่ยังดีไม่พออย่างนี้ก็อาจจะไม่เปิดกลั้นใจข้ามไปนะครับ แล้วก็จะเห็นผลแบบนี้นะครับว่า อ่าเมื่อเก็บได้นะครับทั้งตัวกระชากนะทั้งเกียร์นะครับเราก็จะมีลุ้นอ่าแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอ่าช่วงเวลาที่เปิดช่วงที่เขาเปิดกันได้เยอะๆ rate หลุดหรือเปล่านู่นนี่นั่นครับ อ่ามันก็ทำให้มีโอกาสนะครับได้ของได้ดีนะครับคือเกมนี้อย่างที่บอกเกมพัฒนายาวนานครับซีซั่นสิบขยับไปเรียบร้อย นะครับอ่าเกมอยู่กับเรานานนะครับใครอยากจะเล่นนะก็ต้องเน้นกันนิดนึงนะครับอ่ะสุดท้ายก็อ่ะเดี๋ยวดูบทสรุปกันนิดนึงอ่ะขออภัยเรื่องของเกียร์เกียร์นี่คือโดนแน่นอนเนี่ยมันเป็นไม้อ่ะแบบนี้ตัวมันจิโร่ได้เกียร์ดีๆแล้วนะครับแล้วก็เรมอ่าได้เกียร์ไปใส่นะที่เหลือก็จะกระจายกระจายใส่กันไปครับแล้วแต่น้องครับว่าจะไปใส่ให้กับ Ranger ตัวไหนเนี่ยดูนะหน้าทีมถือว่าค่อนข้างเจ๋งครับยังมีตัว damage ที่ฝากฝังได้ก็อย่างไกลทองอย่างนี้นะครับอ่าเรมครับไมกี้นี่ก็พอได้นะถ้าเกิดเรามีเกียร์อัพเกรดธาตุกับอ่าโดนแน่นอนเนี่ยมันก็ดีขึ้นมาอยู่นะครับอ่ะที่เหลือเนี่ยพวก Ranger ตัวตึงตัวถึกตัวป่วนนะตัวป่วนก็สามารถจับไปใส่เกียร์ได้นะอ่ะเมื่อกี้เกียร์น้องก็ น่าจะล้นล้นออกมาแล้วนะครับ อ่านดูบทสรุปทิ้งท้ายกันสักนิดนึงครับ เจ็ดพัน ruby การันตีสุดท้ายผมไม่ได้เลือกนะ อ่ะก็ได้โดนแน่นอนมาสี่ชิ้นตามเป้าเป๊ะเลยอ่านะครับได้โดนแน่นอนมาสี่ชิ้นอ่ะก็ให้น้องไปเลือกเอาครับว่าจะไปใส่ตัวไหนตัว damage อย่างเงี้ยพอเหลือล้นปุ๊บเนี่ยไอตัวป่วนอย่างเจมม่วงเนี้ยแต่เจมม่วงเดิมมันแม่นอยู่แล้วนะครับส่วนช่องกลางอ่ะได้แปดดาวมาหนึ่งชิ้นเดี๋ยวน้องคงจะไปเลือกช่องกลางแปดดาวมาสักอันหนึ่งอ่ะอะไรก็ได้หรือเอาตามน้องเลือกนะจะเลือกอะไรก็ได้ครับอ่าเกียร์ตกแต่งดูไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ อยากได้เกียร์กบแปดดาวดีๆนะครับเพราะว่ามีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับสมุดสะสมว่าน้องเล่นนานขนาดไหนอันเนี้ยเป็นตำนานเวลสิบ ก็น่าจะพอๆกับ ไอ ดี สองผมอะ ไอ ดี สองผมเล่นตอนอินุยาชาแรกเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอไล่ดูนิดนึงนะซึ่งถ้าเกิดน้องเล่นแต่ไม่แน่น้องอาจจะเล่นที่หลัง ไอ ดี สองผมก็ได้นะเพราะว่าโอ้โหน่าจะประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวขอไล่ดูนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอ ดี ของผมจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาเล่นเยอะครับเล่นน้อยมากอ่ะน้องมาเล่นโคโรโวแรกเป็นอุลตร้าแมน เออก็ถือว่า ขยันเล่นอยู่เหมือนกันนะนี่แบบนี้ครับก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับอ่ะวันนี้เปิดกาชาเกียร์ให้น้องวินไปแล้วผมมองว่าโอเคนะสำเร็จนะสำหรับ ไอ ดี ที่แบบไม่เคยได้อ่าเปิดเกียร์ดีๆเลยนะครับแล้วก็อดทนนะเก็บไป เจ็ดพัน รูบี้นะครับอ่าน้องเจ้าตัวมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงว่าแบบไอ้เก็บสะสมมานานขนาดไหนนะครับก็ได้เกียร์โดนนอนไปสี่ชิ้นอ่ะส่วนช่องกลางก็ถือว่าเดี๋ยวได้เลือกจากสุดท้ายไปอีกชิ้นหนึ่ง อ่านะครับก็ถือว่าโอเคนะก็ได้เกียร์ไปใช้นะครับอ่าวันนี้ใครเปิดกาชาไปแล้วมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงครับว่าได้อะไรไปบ้างครับส่วนใครเปิดแล้วยังไม่ได้นะแต่ยังมีทุนอยู่นะครับผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ เจ๊น้ำการค้า Top Up Center นะครับปลอดภัยประหยัดรวดเร็วไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เปิดให้บริการเติมเกมมากว่า ห้า ปีแล้วนะอาฉะนั้นเนี่ยเจ้านี้ไว้ใจได้นะครับไปดูที่ร้านค้าได้เลยนะครับรับเติมเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับอ่านะครับส่วนคนที่เป็น Android มีบริการนะรับกดกาชาให้ได้นะอันนี้ทักแชทสอบถามรายละเอียดก่อนเติมก่อนนะครับว่าถ้าเป็น Android นะครับจะเติมด้วย iOS เนี่ยฝากกดอะไรได้บ้างนะครับอ่าเจ้านี้มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นร้านหนึ่งที่น่าสนใจในการเปิดในการเติมเปิดนะครับก็ไปที่ร้านได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ใครเปิดกาชานะขอให้โชคดีนะครับให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ